หมอแหล่คักแหล่เนี่ยพี่น้อง
อืม
อันไหนกับเข้านี่ยากยากคักยากแน่
นาแหละแต่
วันที่เอาคลิปกูไปหากินเอิญกูใส่กูไม่มีคลิปลงแล้วนะมาหาหน่อยมาถ่ายคอนเทนต์ด้วยหน่อยน้ำกลัวสั่น
บอกไป
มึงยกมือขึ้นสาบานกันว่าไม่เรื่องจริงกูมีแชท
บอกไปจ้า
กูโพสได้นะ
ฉันเทียงสู่ทั่วไปได้ดอกบอกไปเลย
นี่อย่ามาเห็ดเล่นบทเหยื่อ เมื่อชีวิตมึงอะ
บอกไป
ชีวิตมึงอีคอนเทนต์หลายอีคอนเทนต์ใหญ่เล่นบทเหยื่อ ชีวิตจริงมึงไม่เป็นยังสี่เลย
อยากบอกยังก็เอาหลดโนด
ไปเพื่อนไปประชุมไปรำคาญมึงเราไป กูศูนย์
อยากว่ายังก็เอาไป บ่สู่คนดอกสมือนี้ สู่คนบ่ได้ดอกสมือนี้
โอ้ยตาสเมนขวาร้ายซ้ายดีตาสเมนขางซ้ายพี่น้องว่าน เป็นเพื่อนกันครับ พวกผมเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเพื่อน
ไอ้จังสั่นตัว
เป็นเพื่อนกัน ไม่ต้องไปบอกให้คนฟังดอกว่า อันเรื่องแฟนเรื่องนั้นแฟนก็คือบอสโนตนั่นแหละ มึงจะไปบอกให้อย่างกับแฟนก็คือบอสโนตนั่นแหละมึงคิดอยู่ติในสมองเสียงในสมองมึงคิดติ มึงจังใดเสียงในหัวติมึงจังใด
เสียงหัว กยานคนตีความไปจังสั่นจังสี่เนาะ
ก็เลยฟ้าเว้าสันทอ
แมนถูกต้อง
ออกปาก <laughs> กูอยากหัว คุณหมอน่ารักสิมาน่ารักอีหยังมู่เจ้าเขาจะบอกให้เลยว่าสิ่งที่อยู่ในโซเชียลกับชีวิตจริงมันไม่เหมือนกันฉันไม่มีใครเลียวเหมือนฉันแล้วจ้ะ เล่นบทเหยื่อเป็นผู้ผูกกระทำดูผู้ดีดูสุภาพเรียบร้อยยิ้มหวานน่ารัก
บอกไป บอกไปบอก
โตจริงไอ้กูว้าว
บอกไป
จอนสินดา โตจริงนี่คือจอนสินดา
จ้ะ บอกไป
ใช่ไหมเพื่อน
บอกไปบอกไปเรื่อยๆเลย
นั่นเถียงบ่สู่
อยากได้อยากได้
เถียงบ่สู่ย่อมเราความจริงบ่ได้สิแซงว่าเว้าไปเว้าไป
อืม
เอาแม่
เพื่อนกำลังอกหักเห็นไหมหนูครับป้า
ใช่ไม่เป็นไรเพื่อนปลอบใจเพื่อนไม่เป็นไร เรายังชีวิตเรายังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
หาให้
ตราบใดที่เรายังมีเงินและมีแรงอยู่
หาให้ไหมได้บอก
ฉันติดต่อแม่แซมมี่ให้โอเคไหม
เอา
เป็นแบบ item ลับเธอเลย
ดิวค่ะดิว
ไอ้ไม่ฉันนัดแม่แซมมี่คุยเอาเรื่องนี้ฉันซีเรียสมาก
อืม
เดี๋ยวแม่แซมมี่เข้ามา
แม่ แซมมี่ส่งเด็กเหรอทุกวันเนี้ย
ไม่นางนางไม่ส่งเด็กแต่นางหา connection ให้เพื่อที่จะเป็น เป็น item ลับของเธอ
อืมโอเค
อย่าไปอันนี้เลยเพื่อนอย่าด่าหมอหลายเจ้าโอ๊ยไปสิได้หันอีเพิ่นพิษโทษแสงอีเอื้อยซัว ฉันไม่เคยด่าหมอค่ะเธอก็รู้อยู่แล้วว่าหมอกรวินเป็นคนยังไง
จ้า นี่ขนาดไม่ด่านะนี่ ไม่ค่อยด่า
น้องน้ำอูนโอ้ยอยากเฮ็ดหน้าให้ดาวกูสิบดวงเว้นให้มึงเด้อ น้ำอูนโตเกียวมิวสิก
ลูกสาวลูกชาย
ลูกชาย มึงโปะเตะ
ลูกชาย
บ่ได้เด้น้ำอุ้มเราเคยถ่ายเซ็กซี่เด้แต่บาง
นี่ไงให้ตั้งห้าสิบดวงนี่ น้ำอุ่น
พี่มิ้นพี่มิ้นค่ะให้ร้อยดวงค่ะ
บุญให้มาอีกฮะ
น้องอาร์น้ำอุ่นให้อีกห้าสิบดวงแม่แซมมี่มาแล้วเสร็จแล้วแม่แซมมี่ แม่แซมมี่ อันนี้พูดจริงๆวันนี้นัดเจอหน่อยอยากคุยเรื่อง item ลับหมอกรวิน
อืม
นัดเจอหน่อยแม่แซมมี่
อืม
พี่มินพี่มินทิตามินทิตาขอบคุณนะครับเพื่อนอกหักครับไม่เป็นไรเพื่อนชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเรารู้ว่านายอยากสิบสี่อีกครั้งไม่เป็นไรเราเป็นกำลังใจให้นะเพื่อน
ฉันหรือเธอจะมาเธอ
เยอะกูจะอกหักจะแตกอีกอย่างชีวิตกูไม่ได้ดราม่ามันนั่นไม่ได้ดึงดราม่ามันนั่น
จ้า
ทุละ
เธอก็ไม่ได้ไม่ได้อดไม่ได้อยากเนอกสิได้กิน
อดไม่อยากฉันกับบ่มาหาเหตุดามงดราม่าเหตุให้ฉันรู้สึกน้อยรู้สึก
เธอก็สิได้กินอยู่บ่เศร้าหลาย
ได้กินไม่ได้กินมันก็เรื่องของฉัน
นี่บอกว่าบ่บ่หอบบ่ด่าบ่อย่างนี้นี่ไม่เคยด่าไม่เคยอะไร
เนี่ยบอกอะไร
กูอัน
ยายแบมร้อยดวงเฮ็ดให้แน่จ้าใส่ยายแบมอยู่ใส่ ให้อยู่สายแบมแบมเคยให้ฉันยุติมิจะนำอูนให้ฉันนี่กับพี่มิ้นนี่พิมพ์เอาแหมดาวร้อยดวงแหม แบมแบมแหม โอเคค่ะไปหาเลยแม่แซมมี่อันนี้จริงจังซีเรียสนะ
แม่จัด จัดให้หน่อย
จัดให้หน่อยจุกจุก
จุกๆนะแม่นะ
อืม นะครับผม เอฟ ซี ฝั่งเราขอบคุณครับขอบคุณครับว่างๆกลับมาเจอกันร้านม่านนีร้านฟินแลนด์คาเฟ่โรงพยาบาลได้นะครับ พี่อุไลแก้วพูนแม่ อยาวาน้ำอูนแม่
ไปว่าได้ล่ะหักที่ยัง
หักหักยูลูกแต่อันแม่หมอเราลงสาวซื่อๆแล้วเสือลูกไส้แหละเราออกเป็นลูก เฮ็ดหน้าให้น้ำอูนแน่ต้องแก้ให้น้องแน่
นั่นแหละอุ่นส่งมาดาวมาอีกนะ
ขอบคุณครับแก้หน้าให้น้ำอูนมันยากมากเลยนั่นเป็นโจทย์ที่ยากมาก
อุ่นอยากทำปาก
เออเฮ็ดปากได้อยู่แต่ว่าหนานั่งตอบนั่งเฮ็ดอาเทล่าบ่
บ่ละเนาะตอบเฮ็ดเลย
ต้องฉีดฟิลเลอร์บ่ พี่โน้ตหน้าใสมากใช่ครับหมอหน้าแหล่ครับ
อืม
เพราะว่าใช้ครีมกันแดดนะครับทำเองนะครับศูนย์วาพนะ อันค่าเด่นค่าแตกนี่อุ้ยบอกว่ามวน ศูนย์เห็นอย่างเป็นอย่างอารมณ์ไหนหนู หอมแก้มให้เบิ้งนี่หอมแก้มโอนมาสามพันบาท เพื่อนหอมเพื่อนไม่ได้พี่น้อง ใช่ไหมเพื่อนอกหักเหรอนายอกหักเหรอไม่เป็นไรเราเข้าใจนายเว้ย โอเค
หัวอกเดียวกันเหรอเธอก็อกหักเหรอ
โอ้เดี๋ยวโมอกหักดอกเพื่อนเฮามันอายุสี่สิบแล้ว สิไปสิตายหน่วยให้หยางซื้อกินเพื่อน ซื้อกินหาเงินไม่ได้ก็ซื้อกินเพื่อน ไม่ได้ก็ซื้อเอาตัว เฮ้ยนายอย่าเป็นคนอ่อนแอสิวะ นายเข้มแข็งสินั่งเย็นมาทำบุญน่ะ ทำทำไมวะ หายแล้วปะนี่ เบ๋แล้วจะไปเบ๋ นี่พี่น้องสิ
ยาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ นั่นแหละพี่น้อง
ป๊าป๊าทุบหน้าให้หน่อย
โอ้โจทย์ยากมากเลยน้ำอูนหน้าหนูนะลูก มีรถบดอยู่ด้วยหลังมือเศร้านี่น้ำอูนว่างไหมนี่มาหน้าโรงพยาบาลป้าป้าหน่อยเร็วๆมีรถบดเข้ามาเกียดถนนอยู่มานอนรถให้รถบดเหยียบก่อนจะมา จะมาทุบได้เลยเดี๋ยวเป็นโจทย์ที่ยากมากเลยนะหน้าน้ำอูนนะ น่าจะยากอยู่ ผู้ใดขึ้นเลือดแท้
อืมจังหวะรถอีก
คือฉีกแท้
คนลาวหรือเปล่า
ไม่คนไทยนี่แหละมาจากกาญจนบุรีด้วย ป้ายกาญจนบุรีชีกมาก ดาราหรือเปล่านั่งในรถน่ะ น้ำบุญให้ดาวอีกแล้วนะจะเป็นร้อยห้าสิบดวงแล้วนะ ร้อยยี่สิบแล้วนะต้องทำหน้าให้นะ สิมาเขินอย่างขวานอุ้ยตองแปดเมื่อกี้แปดแปดไม่ต้องเขินครับทุกคน ต้อง happy นะครับเพราะว่ายอดจองถล่มทลายมากนะครับต้องทำตัวเองให้มีความสุขนะครับ อย่ามา
happy อยู่แล้วแค่
อย่ามาไม่ happy นะครับเพราะว่าคนอยู่บ้านเขาจะไม่ happy ด้วยครับ
แค่แม่แซมมี่จัดให้ก็ happy แล้ว
คือต่อ เอามาที่หลังโทษโทษหาแม่แซมมี่ แม่แม่แซมมี่อยู่ไหมนี่คือต่อเหรอดิ คือต่อแล้ว
เธอกับพี่เต้าหลอกหลอกให้ฉันเฮ็ดงานไปมือๆแล้วเธอกะ ตัวฉันมือนั้นความนั้นความนี้แล้วกะให้ความหวังไปมือๆจั่งซี้ พอถึงเวลาเธอกะ
โอ้ยหลีเดี๋ยววันนี้ฉันคุยกับแม่แซมมี่แล้วฉันจะเบอร์ให้แล้วเธอคุยกันเองเลยโอเคไหม
มีเหตุผล อย่ามาให้ความหวังกันสิ
ฉันไม่ความหวังนี่ฉันจะทำให้เธอชีวิตเธอเป็นจริง
สาธุแปดร้อยเก้าสิบคนเป็นพยาน
เก้าร้อยคนเป็นพยานบอสโนตจะจัดให้หมดผู้กันบริสายเอาจากน้อยบอ โอ้ย พี่น้อง อาจจะแอนแอนมาทอน สิมาเพิ่มมีอย่าง ดีกันเราตีกับแอนอรดีนั่นน่ะ
ไม่ก็ทำงานไงวันนี้มารายการไงก็ต้องตีหน้าซื่อ
เบอ
บ่พอบ่พอกันสามมื้อก็สิคิดฮอดกันคักเนาะ
เออพอพอพอกันสามมือกับสีกินอดกันแล้วก็สีโพสหากันแล้วก็สีโอ้ยกูสะอ่อนเนี่ยน้องกู
พี่หมอสวัสดีครับพี่โมด อันอันนี้เขามาเฮ็ดงานเขาก็ต้องตีหน้าซื่อตัวสิ
อันบ่อยฟังเนี่ยอันเมื่อวานมันพูดได้อันเห็นอยู่เครื่องหรอเขาทักว่ายังก่อน
ทำ เออไม่คือลงเครื่องมาใช่ไหมกสิมาถ่ายรูปเราก็ยินดีนั่นแหละเพราะว่าผมกับบ่ได้ฟ้าวบ่ได้รีบเนาะ
เออ เออ
เราก็ยินดีก็ถ่ายรูปผมกับแบบ
เออ
กระจอยบางครั้งเลยได้กับอ่าถ่ายรูปแล้วผมกับวายเนาะจังไหนเอาขึ้นอันขึ้นหน้าดำแท้พะนะ
เออ
บอกคือถ้าถ้าเป็นเพื่อนกันนี่ถ้าเขาสนิทกันเนี่ยมัน
เออกสิบ่เครียดว่าหยัง
เอออันอันนี้คือ กับบ่รู้ว่าเป็นไผหรอกเขาก็ยินดีกับการถ่ายรูปเนาะเราไม่ได้นี่อยู่แล้ว
เออ
แล้วที่นี่ ผมก็เลยว่าเอาดำกะสิให้เฮ็ดจังใดก็เลยว่า <laughs> ดำกะสิเฮ็ดจังใด
น้ำตาแตกสู
เออมันบ่เป็นแนวท่วงกันเนี่ย
นั่งก็อ่อยกันฟังว่า จนหัวเรามันสักตาย บ่อยทั้งบ่อยฟังจนหัวเรามันสักตายกูเรียกตัว พ่อกันมื่อนี่แรงนี่เสียไปนอนใส่นี่
เอานอนโรงแรมนั่นล่ะ
อาจจะไปฮอตสักสามทุ่มเนาะ ความมีงานเสาร์ไงบ่อย
บอยบอยลงเครื่องอ่ะประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะพี่พี่โน้ต
เออจะไปจอดโรงแรมพุ่นล่ะจักสามสี่ทุ่ม
ลงเครื่อง ลงเครื่องขอนแก่นหรือสารคามครับน้องบอย
<laughs> สารคามไม่ดี
ขอนแก่นจอดสารคามไม่สนามบิน
เอ้ย ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดบอกผิดบอกผิด
ขอนแก่นบ้านอยู่ขอนแก่นแหม
ขอนแก่นขอนแก่นบอยบอยเอารถไปจอดไว้นั่นเลยเพราะว่า
เออ
ก็
อ๋อ
บินไปกับ ซุ่มมูนั่นเขาก็ยากเตรียมสถานที่นู่นนี่
ลงเครื่องสารคามซุมื้อนี้
อืม
แอนอรดีตะเลียตวนครับแลนสามงานก็ต้องนั่งรถมาอีกเด้หอดหกโมงเช้ากูไม่เรียกตัวจะได้นอนประตู
เออ อรดีมาหอนหกโมงเช้า
ประมาณ
แต่ว่าอ้ายมานอนนี่ล่ะมันจังสิได้ตื่นแต่เช้าจังสิคันหมู่เจ้าอยู่ขอนแก่นเนี่ย
ตะเลียตวนครับ เออสำหรับพ่อกันสามสี่ทุ่มหมดละ
คันอยู่ขอนแก่นเจ้าก็สิบ่ตื่นแม่นบ่ล่ะเออตื่นก็สิสายแล้วซั่วสิ
บ่ตื่นอยู่แล้วต้องเป็น อันนี้อยู่โรงแรมนี่เคาะห้องเอาเลย
เออ
แม่น
มาทำบุญด้วยหน่อย มาปรากฏตัวหน่อย
เออก็ไปก็คือไป
ตอนเย็น
เจอกันซ้ำนี่ล่ะออกออกออกก่อนสิได้ลาคน
กดจังใดล่ะนี่กดจังใดนี่
จังได้บ่นี่อืม แหละพี่น้อง พรุ่งนี้ทำบุญอ่าวงหมอลำไหว้คู่ของบอยสิริชัย น้อง ก็แบบ อยากให้เข้าไปอยากให้ไปเห็นศิลปินทีมงานสิแหม
อืม
อยากให้เขาหูจักพี่โน้ตพี่หมอ
อืม
เออบ่ได้เชิญไผมานะก็เออไปก็ไปตัวสนุก บอสบอยลงกันนะครับมีคนทวงว่าพี่โน้ตเจ้าอันเจ้าขึ้นเบิงมาขอที่ดูน้ำข่อยแล้วว่าขึ้นหน้าดำแท้มันนะ ถ้าเห็นรูปฉันรูปบอยสิใช่ลงบอก ไม่เงี้ยเมียฉันมาจากกันคลิปไม่ไอ้รูปเมียเมีย บอยหูเอ็นอะไรหัวเรามันสักตาย นั่นแหละครับทุกคนโอ้เนาะเป็นห่วงคุณหมอนะ
เป็นห่วงคุณหมอหายไวๆนะคะขอบคุณนะ
เขาส่งมาให้ไปแม่บ้าน
ส่งมาแล้วนี่ดีขึ้น
ผู้ผามาถามหน่อยดิว่าผู้ผาจะอีกไม่กี่วันจะปิดเทอม
เอา
ป๊าป๊าจะพาไปไหนไปเกาหลีแล้วเนาะ
นั่งถามตั้งแต่
เอองั้นก็ไปเกาหลีเลยโอเคไหมล่ะ
บอกว่าป๊าป๊าเอิ่ม อยากไปเหมือง
เหมืองได้อีก
เหมืองทองก็เลยบอกว่า
โอ้ลูกกู
โอ้ยเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน
เศร้า ไปเกาหลีนั่นล่ะ
นั่นก็ search แบบนี้นั่นก็ search เหมืองทองในประเทศไทย แล้วนั่นก็บอกว่าของบอก
เรานั่งกับเออนะ
แล้ว Google มันก็นั่งกับศูนย์ไป
ไม่ใช่ Google
Google
YouTube
เออนั่นแหละนะ search ในอัน แล้วนั่นก็ศูนย์แบบนี้
ตาลิโตนเนาะคือหน้าดำแท้พะนะโอ อะไรไงต่อปะเนี่ย
นั่นก็หาบุญหันละก็เลยบอกว่าภูผาต้องไปเรียนภาษาไทยนะภูผาสะกดภาษาไทยไม่ได้เลย
พี่หมอดูเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยน้ำบอลโนใช่ไหมคะ
แมนครับเอาคือหู
สิมาเมื่อยอย่างน้ำฉัน นี่ฉันจะบอกเด้อ
อืมยายกูได้บอกกันเด้
ไป ไปเมื่อยน้ำไผ่
อยายกูได้แชร์เด้อ
เอาที่ล่ะพูดเดี๋ยวนี้
เอาที่ล่ะแชร์ที่ล่ะ
พูด พูดเดี๋ยวนี้
ไม่ฉันกลัว
นี่พูดเลยในกล้องฉันนี่พูดเลย
ฉัน
พูดเดี๋ยวนี้
ฉันให้เกียรติเธออยู่
มาอย่าให้เกียรติกูเลย มันมีเกียรติให้มึงรักษากูหรอสมือนี่เอามาโหลด เบาอ่ะ
คุณหมอหล่อกว่าบอสโนตค่ะเห็นไหม
ออกจากช่องฉันไปเดี๋ยวนี้ ก็เราเป็นหมอพี่น้องเราก็หากินได้อยู่
จักรอบรอเทียบกันชัดๆเลยเอานี่ เอากูหนา
กูไม่เคยว่ากูหน้าหล่อเลยนะ
อ้าว่ากูหนาแหลนี่พุ่นน่ะ ถ้าโอบแป้งมาว่าสั่น
ฉันไม่ได้โอบแป้งค่ะหน้าฉันใช้ครีมกันแดดค่ะวันนี้ค่ะอย่ามาค่ะ
โอบแป้งมาว่าสั่นก็มาว่าฉันหน้าแหลเนาะ
เอาอีหลีแหม่มันนี่สิคุยกับแม่ซามีเป็นจริงเป็นจัง อันนี้ฉันฉันโอเค
มีจักคน
โอเคไหม ไม่ เธอแม่สามีแล้วนัดกันโดยตรงเลย
มีจักคน
วันนี้เค้กเข้านะครับ คนมาเบิ่งอะไรเอาเหี้ยเค้ก ไปบ๊ายบายเจอกันขอบคุณนะครับพี่กบเคโลอีกแล้วพี่กบให้ดาวอีกแล้ว เค้กเข้าเยอะมากวันนี้ เค้กเข้าเยอะมากนะครับโอ้ขอบคุณนะครับพี่กบพี่น้อง ฝากด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้อาจจะมีไลฟ์สดกับบอยสิริชัยนะครับไลฟ์สดแบบว่าน่วหัวมวลเมาไหว้กับโจ๊กตากันพี่น้อง คุบล้านมั่นบอกครับหน้าฉันใสเองจ้ะ หน้าฉันใสหน้าฉันไม่ได้คุบล้านมั่นบอกดีอยู่นี่เด้อตอนนี้บอสโนตอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นนะครับบอกเลยว่าเค้กเข้าเยอะมากเอาไปท่ายให้เพื่อนเบิ้งเค้กนะลูก ไปเบิ้งเบิ้งเค้กนะลูก
สวัสดีครับทุกคนครับ โอเคก็ตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ช่วยทุกคนช่วยกันมาอุดหนุนหน่อยนะครับฟินแลนด์คาเฟ่ครับสาขาขอนแก่น
น้องบอสโสดนะครับสวัสดีค่ะทุกคนน้องบอสโสดนะครับทุกคนสามารถมาจีบแล้วก็โอนเงินให้น้องบอสได้นะครับ มีรอยสักนะครับซิกแพคหุ่น lean lean นะครับมีซิกแพคด้วยนะครับ เลขมงคลไม่รู้ครับ